สวัสดีครับพบกับผมนะครับเจี๊ยบนะครับผมวันนี้ฮะมีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันครับคันนี้เป็น Toyota Revo ครับ 2.4E ครับปี 2018 นะครับผมคันนี้ราคาดีงามครับน่าใช้ด้วยเป็น 4 ประตูนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูรอบๆคันกันนะครับว่าคันนี้เนี่ยมันยังไงกันบ้างนะครับผม นี่ครับ ด้านหน้าครับไฟแบบ multi reflector นะครับผม นะตัวนี้ไฟดีไม่มีนะให้ดูก่อนเลย มาดูในส่วนของล้อครับล้อยางนะครับนี่ให้ดู เดี๋ยวผมดูรายละเอียดให้นิดนึงนะครับ ตัวล้อครับนี่ได้เป็นล้อ นี่นะครับ ไหนนะ เดี๋ยวดูปียางก่อนนะครับนี่ ยางปี 22นะครับผม ตัวนี้ขอบ 16ยางปี 22ครับผม มาครับดูด้านข้างครับเป็นกระจกโครเมียมนะครับผมพร้อมไฟเลี้ยว ตัวรถ4ประตูครับสวยงาม ดูครับนี่ในส่วนของล้อหลังนะฮะ เรียบร้อยสวยงามดีเลยแล้วดูครับตัวแชสซีต่างๆครับสวยๆไม่มีผุนะครับผม ให้ดูมิติรอบคันกันก่อนครับสำหรับตัว Toyota Revo คันนี้ครับ ดูกันทุกมุมนะครับในส่วนของภายนอกครับ มาดูกัน นี่ฮะข้างหลังสวยๆครับ นี่ครับ Hilux Revo ตัว E นะครับเดี๋ยวดู liner ข้างบนสักนิดนึงครับ นี่ครับไม่ค่อยถลอกนะ ใช้งานได้อยู่ นี่ในส่วนของรอบๆคันครับ ตัวรถเนี่ยมีร่องรอยตามการใช้งานทั่วไปนะครับผมนี่นะ แต่คันนี้ราคาว้าวแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปสรุปกันข้างในรถอีกทีนึงนะนี่เดี๋ยวขอพาดูข้างนอกก่อน นี่ครับ พาดูภายนอกกันก่อนเลยนะ ตัวรถภาพรวมครับสีสันเนี่ย 90% ได้อยู่นะครับผมร่องรอยการใช้งานมีบ้างเดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องก่อนแล้วกัน ก่อนที่จะเข้าไปสรุปข้างในทีเดียวนะเดี๋ยวขอพาดูห้องเครื่องก่อนเลย เมื่อกี้ไม่ได้เปิดไว้นะ นี่ครับผมในส่วนของห้องเครื่องนะครับให้ดูแบบเต็มๆก่อน มีอะไรยังไงกันบ้างนะฮะ นี่ครับตำหนิก็ฝั่งซ้ายให้ดูกันเลย ตัวนี้มีฝาปิดนะครับ ฝั่งขวาไม่มีนะ มาครับในส่วนของห้องเครื่องด้านในครับ ดูฝากระโปรงนะนี่ฮะ ตัวหัวน็อตตัวสแตมป์ นี่ครับตัวสติ๊กเกอร์ ตัวรถครับเรียบร้อยสวยงามดีเลยนะฮะแล้วดูตามอกครับตัวเพจ อยู่ครบนะครับผม นี่ในส่วนของห้องเครื่อง เรียบร้อยสวยงามดีเดี๋ยว ขอพาไปดูในส่วนของ ฝาถังน้ำมันนิดนึงนะครับ นี่นะดีเซลนะครับผม ไปเดี๋ยวไปดูในส่วนของภายในกันครับคันนี้ ไม่มีอะไรรีวิวเยอะครับผมตัวรถค่อนข้างเรียบร้อยดีแล้วเดี๋ยวพาดูภายในกันเลยดีกว่า ในส่วนของภายใน นี่ครับสีดำนะครับผมแล้วก็เป็นเกียร์กระปุกนะครับ เบาะผ้า นี่นะแล้วเบาะผ้าเนี่ยยังสวยอยู่ครับไม่มีขาดด้วย ไม่มีขาดเลยนะครับเดี๋ยวลองดู ด้านหลัง ผ้าด้านหลังเป็นไงบ้างครับ นี่ครับในส่วนของเบาะผ้าด้านหลัง สวยนะครับไม่มีขาดเลย ตัวผ้าตึงด้วยนี่ฮะ เบาะผ้าสีดำ กระเป๋าจิงโจ้ครับ นี่ฮะ ไม่มีขาด ผ้าหลังคาด้านบนครับ ดูผ้าหลังคาด้านบนนะฮะ ตึงๆครับไม่มีขาดเลยนี่อันนี้ให้ดูกัน ไป ตัวรถเนี่ยมันเดิมๆครับไม่ได้ทำอะไรมานะก็จะหน้าตาประมาณนี้ พวงมาลัยครับเป็น multifunction นะครับผม ปุ่ม control อยู่ทางฝั่งซ้าย เดี๋ยวดูกระจกไอ้ มือจับครับ ตรงนี้ครับตัวปรับกระจกแล้วก็ตัว พับกระจก โอเค เดี๋ยวลองสตาร์ทดูเลยครับ นี่ครับเลขไมล์170,000มาเลย สตาร์ทกันในตอนเครื่องเย็นๆเลย ภายในก็ ออปชั่นทั่วไปนะครับผมมีมาครบครับวิทยุ แอร์เป็นแบบปุ่มหมุนนะครับนี่นะแอร์เป็นแบบปุ่มหมุน ตัวไฟต่างๆติดไหม ติดดีปกติครับผม มาเกียร์ เป็นเกียร์6เกียร์นะครับผมอันนี้นะ แล้วก็มี Eco Mode มี Power Mode นะครับผมมาครบแล้ว คันนี้เอาไปก็ใช้งานได้เลยนะครับเติมน้ำมันอย่างเดียว มาแล้วเดี๋ยวมาสรุปกันเลยครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะฮะในส่วนของ ขอ เอากล้องหน้าพูดคุยกันสักนิดนึง นะครับในส่วนของ คันนี้ สรุปเป็น Toyota Revo นะครับ 2.4e ปี 2018 นะครับแล้วราคาเนี่ยตั้งไว้นะครับ นี่นะราคาตั้งไว้ครับฟังดีๆอยู่ที่ 358,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับตัว Toyota Revo คันนี้ครับ 358,000 ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 นิดๆนะครับ คันนี้ครับมีรับประกันให้เครื่องเกียร์ 2 ปีนะ มีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะครับผมมีหมดเลย ดอกเบี้ยพิเศษ0บาทเอ้ยดอกเบี้ยพิเศษ 0% 3 ปีนะครับผมมี ใครที่เห็นแล้วก็ ต้องการหารถใช้งานครับคันนี้ค่อนข้างน่าใช้ครับแล้วก็ อะไรต่างๆเนี่ยครบหมดแล้ว ดูไม่ต้องเยอะเลยดูง่ายนะครับตัวรถเรียบร้อยพร้อมใช้งานผมลองขับมาแล้วด้วยคันนี้นะครับเป็นรถที่เพิ่งเข้าใหม่มา ก็ฝากไว้ครับ สรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง Toyota Revo 2.4e ปี 18 ราคา 358,000 ผ่อนประมาณ 6,000 นิดๆนะครับเลขไมล์ 170,000 มีประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีนะประกันเครื่องเกียร์ ประกันเครื่องเกียร์นะครับ 2 ปีนะฮะแล้วก็ ดอกเบี้ยพิเศษ 0% 3 ปีนะครับเนี่ย 0% 3 ปีดอกเบี้ยพิเศษ ใครเห็นแล้วครับก็ติดต่อกันเข้ามาครับที่เบอร์ 0835462870 เจี๊ยบนะครับผม นานๆจะออกหน้าจอทีครับก็จะงงๆนะอาจจะพูดติดขัดติดขัดบ้างนะครับ ก็ฝากไว้ครับคันนี้แล้วเดี๋ยวจะมีคันอื่นมาอีกไหมก็เดี๋ยวติดตามดูกันนะครับผมสำหรับคันนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับการรับชมและการติดตาม นะครับฝากช่องไว้ด้วยนะครับอยู่ช่องไหนมันไม่รู้ก็ตามนั้น <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ